In every age, there is a cause worth fighting for. But in the future, the greatest threat to our survival will not be men at all. Now the youth of tomorrow must face an enemy more devastating than any ever imagined.
Go, go, go! Move!
Slitherine takes you to the front lines of the next frontier. Starship Troopers, Terran Command.
ในที่สุดก็มาแล้วนะครับกับเกม Starship Troopers Terran Command นะครับก็หลังจากที่รอคอยมาอย่างยาวนานเลยนะครับอันนี้เป็นตัว demo นะก็ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับก็ไปโหลดใน Steam ได้เลยนะครับเขาปล่อยให้ลองเล่นฟรีนะอันนี้ผมก็เหมือนทำเป็นคลิปรีวิวก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวเกมเป็นยังไงนะก็ถ้าหากพูดถึงเรื่อง Starship Troopers นะครับผมว่าเด็กรุ่น 90 นะครับน่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับเรื่องนี้นะแต่ว่าเด็กสมัยใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับก็ลองไปหารับชมดูนะแต่ก็เนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับคือเราจะเป็นมนุษย์โลกนะครับแล้วก็มีการ รุกรานจากพวกแมลงนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นพวกอารักนิดนะก็จะมีแบบหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับอย่างที่เราเห็นกันได้บ่อยสุดเลยนะครับก็คือพวก Warrior นะครับจะมีฟันที่ค่อนข้างแหลมคมนะจะเรียกว่าฟันก็ไม่เชิงนะครับมันเหมือนเป็นที่งับอ่ะก็เรียกว่าฟันแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นแหละก็จะเห็นได้บ่อยสุดเลยนะครับเป็นพวก Warrior แล้วก็จะมีแบบเป็นพวก Tanker ครับเขาจะเป็นตัวพ่นไฟนะตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เห็นได้บ่อยอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นพวก Hopper ครับจะเป็นแมลงที่แบบบินได้นะตัวสีเขียวๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเวลามนุษย์โลกจะลงจอดบนดาวนะครับเขาจะมีตัวที่ชื่อว่าพลาสมานะครับจะยิงแบบระเบิดพลาสมาไปโจมตียานของพวกมนุษย์ได้นะครับอันนี้ก็คือแมลงหลักๆนะครับที่เราเห็นค่อนข้างบ่อยนะครับ4ตัวนี้4ชนิดนี้นะครับอันนี้ผมอิงมาจากภาคแรกแล้วกันนะเพราะว่าภาคหลังๆนี่มันรู้สึกว่าเลอะเทอะไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ภาคแรกสนุกสุดแล้วนะเรื่องนี้แต่จริงๆถ้าพูดถึงการรุกรานนะครับคือในเกมกับในหนังอาจจะแยกกันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับคือในเกมเนี่ยอย่างตัวอย่างเขาบอกว่ามนุษย์โลกนะครับจะมายึดพวกทรัพยากรนะมหาทรัพยากรนะครับแต่ว่ามีชาวอารักนิดอยู่ไงก็คือพวกแมลงนะครับอยู่ก่อนเราก็ต้องมาโจมตีนะแต่ว่าในหนังอ่ะคือเหมือนแบบ แมลงมันมาโจมตีก่อนผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะถ้าเนื้อเรื่องในหนังนะครับ อันนี้ก็ผิดถูกยังขออภัยด้วยแล้วกันนะอ่ะโอเคครับอันนี้ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของ Starship Troopers นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะ คือถ้าดูจากพื้นฐานตอนนี้นะครับเหมือนเกมอย่างพวก Company of Heroes เลยนะครับที่แบบเป็น unit เป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ดูภาพกราฟิกครับถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ โอเคนะครับมุมกล้องเหมือนว่าจะหมุนไม่ได้แฮะ เดี๋ยวขอลองกดปุ่มนิดนึงครับมีบอกไหมว่าหมุนตัวอะไร ไม่น่าจะมีครับเหมือนล็อกมุมอย่างนี้เลยนะเหมือนพวก Company of Heroes เลยนะครับประมาณนั้นเลย จริงๆมันเคยมีอีกภาคหนึ่งนะครับภาคนั้นจะแบบค่อนข้างอิสระเลยนะเราจะบังคับ unit เป็นตัวๆไปเลยนะครับแต่ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่แบบมีเดี๋ยวหาภาพมาให้ดูแล้วกันนะครับ เกมนั้นก็สนุกดีนะเป็นเกมในช่วงแบบ PC ช่วงแรกๆเลยมั้งสนุกดีนะครับเกมนั้นนะ โอเคนี่ภาพหน่วย squad นะครับก็ดูโอเคเลยนะ Rifle Trooper ครับ ผมคิดถึงพวกไอ้สิ่งปลูกสร้างนี้จังเลยอะ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไปทำตาม quest นะ การเล่นก็น่าจะไม่ยากนะครับถ้าใครเคยแบบเล่นเกมนี้มาก่อนอยู่แล้วนะครับการควบคุม unit นะ แบบสาย Company of Heroes นะครับน่าจะแบบสบายๆเลยอะ มีการใช้ ability ด้วยนะครับเครื่องระเบิดเหมือนเลยนะ
Chariot bugs.
เอาเจอ แมลงแล้วครับ
Small, but there's no such thing as a harmless bug.
อันนี้เหมือนเป็นผมเรียกว่าเป็นพวกขนส่งอะ
Splat 'em and keep moving.
<laughs> มันจะคอยแบกตัวใหญ่ๆไว้นะครับไอ้ตัวพวกนี้ แล้วก็มนุษย์ก็เอามาผ่าตัดนะดูพวกอนาโตมีของแมลงนะครับ ไปครับเราจะมายึดดาวแมลง
Advanced team located the bug hole.
นี่ไงพวกนี้นะครับ คือ warrior นะ ครับพวกนี้ เฮ้ยโมเดลก็ทำดูดีนะ ใช้ได้ครับใช้ได้
Take position on the left flank to get clear lines of fire.
เขียวมาช่วยเร็วพี่น้อง ถอยหน่อยถอยหน่อยเอ้ยเราบังคับไม่ได้นี่ เป็น unit เพื่อนครับจะเป็นสีเขียว มันจะมีแบบ พวกบนหัวครับเป็นสัญลักษณ์นะเพราะว่า เราแบบโดนบังอยู่นะครับยิงไม่ได้นะ
We can't shoot through our own troops.
บังเพื่อนติดเพื่อนครับ
Not without filing a lot of paperwork after.
เกมนี้มีระบบนี้ด้วยนะ ต้องไปหาที่แบบเนินสูงๆนิดนึงครับ ยิงเร็วยิงเร็วยิงได้ไหมโหติดเพื่อนติดเพื่อน ผมว่าต้องอ้อมมาฝั่งนี้แล้วกัน ยืนเป็นแนวไว้ครับ เฮ้ยเฮ้ยมาเว้ย
Send them out. Let's move forward.
ถอยหน่อยถอยหน่อยอุ้ยตัวนี้โดนปะเนี่ย ไม่นะเพื่อน ยิงมัน ระเบิดซะหน่อยนี้ระเบิดไป เหมือนเลยอะเหมือน Company of Heroes เลยนะครับ โอเคอยู่นะโอเคน่าเล่นครับน่าเล่น ไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปอุ้ยมีแบบเลือดสาดเลยนะตรงนี้
Attack fighter strike incoming. Stand back and enjoy the fireworks.
โอเคเดี๋ยวจะมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะครับ Enjoy Firework ว่ะ <laughs> ภูไฟมาแล้วนี
They don't like to get their uniforms dirty.
่ ตึมตึม ตึมมี slow motion ด้วยนะ
Those fly boys are pretty useful sometimes.
ครับ เอามา อันนี้คือรังของเขานะเห็นไหมมันจะมีถ้ำอยู่นะ
Damn,
ครับ
a few bugs got away. Get after them before they reach the settlement.
โอเคก็ฆ่ามันให้หมดนะครับก่อนที่มันจะไปถึงฐานนะ ไปเดินหน้า โอเคอ่ะภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าสมกับการรอคอยนะเกมนี้ เกมก็ราคาไม่แพง นะครับประมาณ
What kind of half-ass containment operation is this?
300 กว่าบาทนะ มี pre-order แล้วนะครับ แต่ว่าเปิดจริงๆก็ประมาณช่วงปีหน้านะ อันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นตัว demo นะ อันนี้ เฮ้ย ตรงนี้เป็นเนินแฮะ ขึ้นเนินมาครับ เพื่อนเราก็ยึดตรงนี้ไว้ครับ ก็เป็นแนวเกมการวางแผนนะ RTS Real Time โหมันฆ่าคนเราหมดเลยแฮะ ยิงแมลง ถ้าเราเล่นเป็นฝ่ายแมลงได้ก็น่าจะมันดีนะ มันเคยมีเกมออนไลน์สมัยก่อนนะที่ชื่อว่า PVP ไม่รู้มีใครเคยเล่นหรือเปล่านะครับ
Damn it.
อันนั้นก็สนุกดี นะ
Either these civilians ignored the evac order, or someone's getting a whipping back at base for missing these stragglers.
อยากเล่นอีก จังเลย ก็จะมี ฝั่งหนึ่งเป็นมนุษย์นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นแมลงนะ น่าเล่นน่าเล่น อันนี้เป็นพวก supply ต่างๆนะครับ เอายิงดิครับ จังหวะนี้ ยิงไป ซูมหน่อย ซูมหน่อย เน้นๆ โมเดลทำดีมากครับ
Sir, Major Cortez reporting.
เก็บกระสุน
Orders from command require you to confiscate all civilian weapons.
เก็บ ของพวกนี้ครับ ยึดเขตนะ
That's a copy. Good to hear your voice.
ยึดเขตยึดทรัพยากรครับ
Squad, secure those weapon stashes.
มา
Not that these guys will be using them.
ไปต่อไปต่อ ตามถนนไปที่เมืองครับ แต่ดาวแมลงจะ
Sounds like the other company's in trouble.
มีถนนได้ไงนะ
Let's lend them a hand.
<laughs> แสดงว่าเราอาจจะมายึดไว้นานแล้วนะครับ มาตั้งเขาเรียกอะไร ตั้งโคโลนีตั้งไว้นานแล้วครับ มาเก็บเกี่ยวทรัพยากรเหมืองแร่ต่างๆนะ ปืนไฟครับ ยิงเข้าไป อ๋อ นี่ไงเขาบอกว่ายิงไม่ได้นะครับ เพราะว่าติดเพื่อนนะ เราต้องมาตรงนี้ครับ เป็นการสอนเล่น อ่ะ หมุนนิดนึง ยืนตั้งแนวไว้ ยิงไปครับ ยิงไปครับ โอเค สวย เดินขึ้นหน้านิดนึง ปืนไฟก็ดูโหดดีแฮะ ยิงไปครับ ยิงไปครับ นี่ขึ้นสูงเลยแล้วกัน กลุ่มนี้ นี่ขึ้นตามมาครับ ยิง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 โอ้โห ตัวขาด อุ้ย มันก็กัดเราแรงเหมือนกันนี่หว่า โหตัวขาดเลย
There's a radio tower ahead of your position.
โห คน นี้แบบ
It should be able to cut through the interference and get you some reinforcements.
ไม่นะ ตัวขาดครึ่งเลยครับ
Copy that.
ในหนังก็อาจจะโหดนิดนึงนะ คือหนังก็ทำดีนะครับ หนังภาคหนึ่งอ่ะทำค่อนข้างดีเลย ยิงไป ยิงไป
Radio station's just ahead. Move into range and get Fleet on the horn.
เฮ้ยอันนี้ มันติดนี่หว่า ลืม
Finally, we can break through this goddamn interference.
ถอยหน่อยถอยหน่อยโอ้โห เราแบบ ตายอย่างเยอะครับ มันมาเฉาะทีเดียวเราตายเลย ยิงเข้าไป เอาระเบิดนิดนึง โดนไปดิ ระเบิด ระเบิด เอาหน่อย ตึม โอเค แต่เสียงเอฟเฟกต์บางอย่างก็ยังไม่ค่อยโอเคนะครับอย่างระเบิดนะ <laughs> มันไม่ตุ้มอ่ะมันไม่ตุ้มตามเลยอ่ะ ติดเพื่อนติดเพื่อนถอยหน่อย เดินถอยเดินถอยโอ้ยโดนเฉาะ ถอยหน่อยจ้าถอยหน่อยจ้าสับกันยิง เอายิงดิไม่ยิงไง ยิงเข้าไป มันจะมีวงขอบเขตการโจมตีอยู่นะครับก็ยิงค่อนข้างไกลนะ ยิงไกลอยู่เกมนี้ พยาบาลดิ โอเค กดตัว F ก็กดไม่ได้นะ ต้องไปที่ฐานก่อนหรือเปล่านี่ไง Capture Radio Station มา Capture ไว้ มีธงขึ้นมาแล้วครับ สหพันธ์ใช่ไหมสหพันธ์ Federal
Use the radio station to call up fleet and get replacements for
เพิ่มได้ไหมอ๋อนี่ไง เพิ่มหน่วยเพิ่มหน่วยโอเค ยานลำนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ย ฐานมาเสริมเร็ว สวย ทำโอเคอยู่นะ ขนลุกเลยว่ะ <laughs> ชอบโมเดลเขาจังเลย ตอนนี้กระสุน2ลังครับ
Sir, Command just radioed out an alert. Major bug movement to your
ผมว่าจะมีกลุ่มแมลงนะครับมาทางตะวันออกนะ
Things are about to get interesting. Look sharp, people. Form a perimeter.
ก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมพร้อมไว้ครับ มาเรียกกำลังเสริมได้ไหม Defense โอเคให้ Defense ฝั่งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปนะ มาอีก20วิครับ อ๋อเราบังคับพวกนี้ได้แล้วนี่โอเค ปืนไฟจะเป็น Engineer ครับ Combat Engineer มา Engineer อยู่ด้านหน้าเลยครับปืนไฟ
Watch your fields of fire.
มันมาแล้วครับ ติดคุ้มกันไว้พี่น้อง Engineer มานี่ ข้างหลังเดี๋ยวไปเติมก่อนไปเติมก่อนโอเค มาแล้วว่ะ ยิงมันยิงมัน มาเร็วมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย น่าจะไหวอยู่ครับตรงนี้ โอเคพอยิงได้นะ โหมาโคตรเยอะเลยว่ะ เผาไปเผาไป Engineer เผาไปอุ้ยโดนว่ะ โดนต้องถอยครับ โอเคน่าจะไหว ฟื้นพลังก็ฟื้นฟรีนะมาเรื่อยๆ โอเคเรียบร้อย
Outstanding. This area's hotter than we thought.
New order, sir. Bug activity is too strong.
โอ้ยคำสั่งใหม่มาครับให้ไปยึดฐานตรงนี้เปล่า
Command is recalling you to Delta 4 base. Leave the civvies and get yourself
เป็น เอาโพสต์อะนะตรงนี้ เดี๋ยวมีขึ้นป้อมด้วยนะครับ
That route won't be pretty.
โคตรนึกถึงอะขึ้น
Rough terrain,
ป้อมปืนกลยิงโคตรมันอะ
lots of hidey holes and bugs. But you gotta punch through.
ไปครับไปครับ ไปพวกเราลุย เดี๋ยวมาเก็บกระสุนนี้ก่อน มีฝั่งนี้นิดนึงครับน่าจะเคลียร์ไหวนะเคลียร์ดิ ยิงได้ยิงครับ เผาไปเลย ฝั่งนี้อ้อมไป โหนี่เดินฝ่าไปเลย <laughs> ไม่สนใจเลย เคลียร์เรียบร้อย เก็บกระสุนเฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาโอ้โหเดี๋ยว เพื่อนคุ้มกันหน่อยเพื่อน ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย โดนเฉาะไปครับ สวย ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย ต้องแบบรักษาระยะดีๆนะครับเวลาแบบยืนติดกันเงี้ยมันยิงไม่ค่อยได้นะ
Let that be a lesson.
โอเคไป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 
These colonists had guns, but they didn't have training or discipline. That's why we're alive and they're not.
ไม่รู้ ว่าที่มันเก็บกระสุนมัน เก็บไว้ไหนนะครับ เผามันไปเลยพี่น้องเผาเลย ใกล้ถึงเอาโพสแล้วนะครับ ตรงนี้โล่งๆแฮะ <laughs> โล่งจัด
Welcome to Delta 4. Now haul ass and get behind those walls.
เดลต้า โฟ ครับ outpost นี้ ไปข้างหลังมาว่ะ ยิงนี่ ยิงหน่อยยิงหน่อย โหนี้ติดกันเกินไปเอายิง ยิงหน่อยยิงหน่อยปืนไฟใจเย็นปืนไฟวิ่งไปเผาเลยว่ะ โอเคเรียบร้อย ไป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  นี่เอาโพสครับเอาปิดเฉย
Bugs are going for the base. Standard procedure is to keep the gate shut until there are zero hostiles in the area.
แมลงกำลัง มาครับ แล้วแบบทำไมปิดเฉยอะ
Oh, hell.
<laughs> แล้วไม่ได้เข้าไปเลย
Guess you're doing this in the open. At least it'll be a target-rich environment.
ไม่นะ โหไม่ได้เข้าเลยเพื่อนเพื่อนใจร้ายว่ะ แล้วแมลงมาเพียบเลยครับ ประตูมันกดไม่ได้ด้วยนะ ผมแมลงอย่างเยอะเดี๋ยว ต้องอยู่ที่สูงอยู่ที่สูง ยิงกองนี้ก่อนยิงกองนี้อุ้ยตัว hopper มาครับตัวบิน ตัวบินนี่ก็โหดนะ เฮ้ยตั้งแนวไว้ตั้งแนวไว้ ปืนไฟอยู่ข้างหลังแล้วกัน ยิงระยะไกลก่อนครับนี่ป้อมปืนกลยิงอย่างมัน เหลืองๆคือกระสุนปะ
Battle's over. Open up, you rookies.
อาจจะเป็นความร้อนนะครับ ความร้อนของปืนของป้อม มาแล้วครับมาแล้วครับ ในหนังนี่แบบคือตอนมันตายนะครับมันจะกองกันนะแล้วก็ปีนข้ามมานะโหแบบ ยังโหด อ่ะ
We're not done yet. Get on those walls and get ready.
เอานี่อะไรเนี่ย ปืนไฟเผาเฉย Man on Wall เดี๋ยวไปฮิวก่อนได้ ไหม
All right, you apes. Show those bugs what you're made of.
ฮิวครับฮิว มาทีละลำสองลำ มา ขึ้นไปบนกำแพงเร็วพี่น้อง ป้องกันฐานไว้ ฝั่งนี้มาเยอะแฮะ ปืนไฟไม่รู้ว่ามันเผาได้ปะนะลองเอาขึ้นมาแล้วกัน โหฝั่งนี้มาเพียบเลยครับ ยิงมันยิงมันโอ้ยตัวบินตัวบิน hopper มาล่วงไปซะ ติดเพื่อนนะยิงไม่ได้ เอามานี่แล้วกัน ปืนไฟเผาไปเลยครับนี่มันปีนแล้วเห็นไหม เหมือนในหนังเลยอะ มันปีนขึ้นมาครับ ยิงเข้าไป ปืนร้อนจัดเลย โหติดเพื่อนเนี่ยยิงไม่ได้ โอเค ตอนนี้ผมยังสร้างพวก unit ไม่ได้นะ ยังไม่มีนะครับ ตรงนี้ในแดงๆอ่ะลองออกไปดูได้ไหม ไม่ได้ จะบอกนะว่า bug เรียบร้อย <laughs> เจอ bug ของจริง อ๋อเปิดประตูได้นี่ไง โอเคลองไปดูดิกองหนึ่ง มันคือจุดอะไรแดงๆตรงนี้ ปิดประตู ไหนมันคืออะไรมันคืออะไร ยิงมันเลยยิงมัน มันติดแหละอันเนี้ย
Well done, Trooper.
บั๊กในบั๊กครับ
Any wounded, head to the medic.
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโหไกลๆจะยิงไม่ค่อยแรงนะ
Everyone else, go find yourself a drink.
ยิงไม่ค่อยโดน ยิงมัน โอเคก็ชนะแล้วนะครับ จบด่านที่1เพลงอย่างอลังการ ก็ผมว่าขอเล่นประมาณนี้ก่อนแล้วนะครับนะคือไม่อยากสปอยเกมเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวเราเล่นตัวจริงกันเลยดีกว่านะอันนี้ก็เอามาแนะนำกันนะครับเผื่อใครสนใจอยู่นะครับหาเกมแนวแบบวางแผนการรบเล่นนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับน่าสนใจดีแล้วก็ถ้าใครแบบชื่นชอบ Starship Troopers อยู่แล้วนะครับน่าจะชอบเกมนี้เลยนะ โอเคครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย